ที่บอก ตอนอยู่ห้องโดยสารนะครับ ตรงนี้จะมีสะพานไฟครับ อันนี้คือเอาลง ถ้าเอาลงก็สามารถเชื่อมอะไรต่างๆในรถได้นะครับ จะมีสะพานไฟ ถ้าจะสตาร์ทก็ต้องเอาขึ้นครับเรากลับมาก็เอาลง ดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ ตัวใหญ่นะครับ สิบสองโวลต์ กล่องเก็บเครื่องมือ ตอนซื้อรถมาก็มีเครื่องมือแถมมาประแจ เยอะอยู่นะครับ รถจีนคุณต้องใช้เบอร์จากเบอร์สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเอ็ดคุณต้องใช้เบอร์สิบแปดนะครับ จะแตกต่างหน่อยใช้เบอร์สิบแปด คูโบต้าใช้เบอร์สิบสี่ตัวนี้ก็จะสิบสาม ส่วนใหญ่สิบสาม เบอร์จะต่างนะครับแต่ประแจเขาก็แถมมาให้นะครับแถมมาให้ทุกตัว แถมมาเป็นสิบตัวนะครับ